พื้นที่10ไร่ที่วรุตาบอก ดูกันให้ชัด ดูกันให้เต็มตา จากที่วรุตาเคยบอกว่าจะพาทุกท่านมาชมวันนี้ โอกาสนั้นมาถึงแล้วค่ะ คือทุ่งผักบุ้งฝรั่ง คนทั้งเมืองที่วรุตาอยู่ก็ไม่สามารถจะสยบเขาได้ เขาเยอะเกินคำบรรยาย นู้นไปถึงมุมนู้น ดูนี่ ดูนี่นะคะ แล้ววรุตาให้ดูมุมนู้น ยาวไปนู้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้จะพาไปเก็บผักบุ้งฝรั่งที่ใหม่ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปดูด้วยกันนะคะ ว่าเขาแตกตัวกันไปถึงไหนแล้ว เมื่อพร้อมกันแล้วอย่าลืมเอาถุงมาด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ว้าว วารุตาเจอ3 บาทมุมนี้ นี่ ช่วงนี้เจออะไรที่เขาติดดินติดดินเปื้อนโคลนกันทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปริมแม่น้ำรัว เดี๋ยวไปอาบน้ำกันด้วยกันนะจ๊ะ เจออีกหนึ่งค่ะ หูย โอ้ยดูนี่ วารุตาจะเอายังไงล่ะคะเนี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ตรงนั้นละค่ะ นี่ค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ 3 บาท เปื้อนนิดเปื้อนหน่อย เดี๋ยวไปแม่น้ำกันจ้า ดูมุมนี้นะคะ ผักบุ้งฝรั่งหมดเลยค่ะ วารุตายังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะเนี่ย ผักบุ้งฝรั่งโตไวมากๆเลยนะคะ เมื่อมีโอกาสต้องรีบเก็บเลยค่ะ อดแวะให้ดูไม่ได้ คือสวยสุดๆ สวยสุดๆ สวยสุดๆ กันไปเลยค่ะ คือเยอะมาก ดูนี่ วารุตาตั้งใจจะไปเก็บอีกที่หนึ่งนะคะ แต่มุมนี้โหยไม่รู้จะบอกยังไงคือเยอะมาก ดูกอนี้แบบสุดๆไปเลยค่ะ ดูมุมนู้น รถวารุตาดูนี่ค่ะ แตกหน่อกันมาตรึมเลยค่ะ แล้ววารุตาให้ดูนี่นะคะ คือเขา คือวางไว้เฉยๆนะคะ วางไว้บนดินเฉยๆ รากก็ยังไม่โผล่ แต่นี่หน่อโผล่เต็ม เล็กๆ น้อยๆ คือไม่รู้จะบอกยังไงว่าคือเมื่อเขาได้เกิดแล้วนะคะ คือตายยากมากเลยค่ะ ดูมุมนี้ ไม่รู้จะบอกยังไงคือทุกตารางนิ้ว โผล่ขึ้นมา ที่เป็นสีแดงๆนี่นะคะ คือลูกหลานเหลนโหลนเขาทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นไปเต็มบนเนิน จนเจ้าหน้าที่เขาต้องอย่างที่บอกนะคะกำจัด คือแบบแทบจะบอกว่าถอนรากถอนโคนยังไงก็ไม่หมด ดูนี่แบบ ที่โผล่หัวมาเป็นสีชมพูคือเขาทั้งนั้นเลยละค่ะ ที่วรุตาต้องมาเก็บทีๆเนื่องด้วยว่าเขาโตไวมาก ยิ่งวางไว้นานเขาจะขึ้น เป็นลำใหญ่มันลำใหญ่แล้วคือวรุตาไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ชอบตอนเขาอ่อนๆนะคะ มาค่ะ มาช่วยวรุตาเก็บกัน เยอะมาก ดูลำนี้เนื้อเขาแข็งปก แบบนี้เขากำลังอร่อยเหมือนกันนะคะ โอ้โห ดูกอนี้แบบอ่อนๆ วรุตาว่า เมื่อวันก่อนวรุตาไปเก็บ แล้วยังแบบเขาเรียกว่ามันเยอะแล้วนะคะ มาเจอมุมนี้ยิ่งเยอะค่ะ โอ้โห ดูนี่ ดูนี่ ขอ โอ้โห ไม่รู้จะเลือกเอาวันไหน วรุตาให้ดูฐานของเขานี้ค่ะ เป็นเหมือนกับ คือไม้ไผ่ชัดๆเลยค่ะ ว้าว ดูกอนี้ โอ้ยพระเจ้าประคุณเอ้ย ไม่รู้จะบอกยังไง คือเขา อวบอั่นมาก โอ้ย ขอนะจ๊ะเธอ นี่ ดูเนื้อบ้องของเขา โอ้แบบ คือดูเขาแตกดู คือวรุตาไม่รู้จะบอกยังไงว่า คือมันเยอะจริงๆ ดูมุมนี้ กอนี้
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา
หน่อของเขาค่ะ
เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมพา ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่ กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆ ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง
นี่คือผักบุ้งฝรั่งลำที่เขาโตแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้เลย นี่คืออดีตของเขาค่ะ โอ้ยดู วรุตาให้ดูความที่เขาแตกกอมาแบบ เยอะมาก
ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลง ชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ
วรุตาเจอเห็ด เห็ดอะไรคะเนี่ย หูยเต็มไปหมดเลยค่ะ ใครรู้จักมั่งคะเนี่ย ช่วยบอกวารุตาที เห็ดอะไรไม่รู้ เต็มไปหมดเลยค่ะ มุมนี้ก็เยอะ มุมนี้ก็เยอะ เยอะ เยอะ เยอะเลยค่ะ
บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน
นี่คือต้นของเขาค่ะ วารุตายืนงงอยู่ในดง ผักบุ้งฝรั่งเยอะมากเลยค่ะ เก็บแป๊บเดียวเต็มถุงอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกที่หนึ่งนะคะ คือที่ริมแม่น้ำรัวนี้นะคะ ผักบุ้งฝรั่งเยอะมาก แล้วก็วารุตาคือทั้งเมืองกินคนเดียว คือริมแม่น้ำนี้นะคะ ทั้งฝั่งที่เราเดินมาคือมีทุกที่เลยค่ะ คือเยอะจริงๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยผักบุ้งฝรั่งกันที่มุมอื่นไปดูกันให้ทั่วทุกทิศเลยค่ะว่าริมแม่น้ำรัวนี่คือแหล่งที่ผักบุ้งฝรั่งเขาอยู่เยอะมากจริงๆ ไปลุยกันเต็มที่กับวรุตาในวันนี้ไปกันค่ะ ดอกกุ่มฝรั่งโหย สวยจัง วันนี้อากาศดีผู้คนเขาก็เลยมาปั่นจักรยานกันค่ะ มุมนี้ที่เราเคยไปเก็บผักบุ้งฝรั่งมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วก็มุมโน้นค่ะ วันนี้เราไม่เก็บมุมนี้ เราจะไปเก็บอีกมุมนึงค่ะ ไม่เก็บนะจ๊ะเธอวันนี้นะ ไปเก็บมุมอื่นจ้า ขอเก็บ3 บาทก่อนจ้า นี่ค่ะ3 บาท
วรุตาเจอ3 บาทขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะ
แสงแดด
ใครหนอเอา9 บาทไปทิ้งแบบนั้นหูและพี่แบ็คดักอยู่ตรงหน้าแบบนี้ทำยังไงด
ดอกไม้สายน้ำ ก็งดงาม ด้วยธรรมชาติสร้าง
ี วรุตาก็เหยียบพี่แบ็คเลยค่ะ
ชีวิต
แล้วก็ขอเก็บนะคะนี่ค่ะ
บนทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง
9 บาทของวารุตา
ช่วยพึ่งพาตนเอง
3 บาทจ้า นี้เลยยังใหม่ๆซิงๆอยู่เลยค่ะนี่ค่ะ3 บาท
บทเพลง
นี่อีก3 บาทจ้า
ชื่อความพอเพียง
นู้นอีก3 บาทจ้า
นี่ค่ะ 3 บาท
ร้องเพลงให้สุดเสียง
นี่ค่ะ
บทเพลงพอเพียง ของวารุตา
วารุตาให้ทุกคนดูอะไร นี้ค่ะ ข้างล่างคือผักบุ้งฝรั่งหมดเลยที่วารุตาเคยพาไปเก็บนะคะ จากมุมนี้ไปมุมโน้นมุมโน้นที่เป็นยอดไม้แห้งนะคะก็คือตัวตนของเขาทั้งนั้นเลยค่ะ
อีก3 บาทจ้าขอเก็บก่อนเลย
ไปที่ไหนเมื่อไหร่ก็มีแต่เงินติดมือกลับบ้านค่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะก็คือรวยแล้วรวยอีกค่ะ มุมข้างล่างนั้นก็คือผักบุ้งฝรั่งหมดเลยค่ะ อีก3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ
นี่ค่ะ3 บาท
สุดยอด9 บาทใหม่ๆนอนรอวารุ
ตาอยู่มุมนี้ขอเก็บเลย
จ้านี่ค่ะ9 บาท3 บาทค่ะ อันเนี้ยเพิ่งทิ้งใหม่ๆเลยนะคะเนี่ยสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ทุกคนพร้อมยังคะวารุตาจะพาทุกๆท่านมาลุย ทุ่งผักบุ้งฝรั่งในพื้นที่ประมาณ10 ไร่นี่คือทางเข้านะคะ ทางเข้านี่คือถนนนี่คือทางเข้าก่อนจะเข้าวารุตาให้ดูตัวอย่าง sample นี้ค่ะ คือเยอะมาก เมื่อทุกคนพร้อมไปลุยกันเลยค่ะ พื้นที่10 ไร่ที่วารุตาบอก ดูกันให้ชัด ดูกันให้เต็มตา จากที่วารุตาเคยบอกว่าจะพาทุกท่านมาชมวันนี้ โอกาสนั้นมาถึงแล้วค่ะ คือทุ่งผักบุ้งฝรั่ง คนทั้งเมืองที่วรุตาอยู่ก็ไม่สามารถจะสยบเขาได้ เขาเยอะเกินคำบรรยาย นู้นไปถึงมุมนู้น ดูนี่ ดูนี่นะคะ แล้ววรุตาให้ดูมุมนู้น ยาวไปนู้นเลยค่ะ